Read around
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Read Aloud ค่ะ เรายังอยู่กับหนังสือดีเล่มนี้ เลี้ยงลูกให้สู้โลกค่ะ
และการที่เราจะเข้าถึงจิตใจลูกได้นั้น ก็ต้องมาเรียนรู้พัฒนาการของเด็กในแต่ละวัยด้วยค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะ การให้ความรักและความเข้าใจก็ถือได้ว่าเป็นสะพานที่ช่วยเชื่อมสายใยนะคะ ระหว่างพ่อแม่และลูกรักได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันเลยค่ะ เด็กในแต่ละช่วงวัยนั้นมีพัฒนาการที่แตกต่างกันออกไป เมื่อลูกอยู่ในวัยทารก พ่อแม่ต้องดูแลทุกอย่างทั้งการกิน การนอน หรือแม้แต่การขับถ่าย ต่อเมื่อลูกอายุ สองถึงสาม ขวบ เด็กเริ่มปฏิเสธเป็น อาจไม่ยอมกินอาหาร เพราะเด็กเรียนรู้แล้วว่า เขาควรจะยอมหรือปฏิเสธอย่างไร เพียงแต่พูดไม่ได้ต้องใช้ท่าทาง ดังนั้นพ่อแม่ต้องคิดต้องเข้าใจพัฒนาการของเด็กส่วนเด็กในช่วงอายุ สามถึงหก ขวบ เด็กวัยนี้เป็นช่วงแห่งความน่ารัก ดื้อ ขี้อิจฉา เจ้าอารมณ์ บางทีชอบด่า ใช้คำหยาบคาย การแสดงออกของเด็กเช่นนี้ เป็นไปตามวัย ซึ่งพ่อแม่ต้องคอยสอนและอย่าปล่อยปละละเลยค่ะ
และเมื่อเจ้าตัวน้อยมีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป พ่อแม่ต้องพร้อมปรับพฤติกรรมการเลี้ยงลูกให้สอดคล้องกับเด็ก ต้องสวมบทบาทเป็นพี่ที่คอยดูแลช่วยเหลือน้อง ให้กำลังใจน้อง และต้องให้เด็กเริ่มทำงานบ้านตามความสามารถ เพื่อพัฒนาความแกร่งในการดูแลตนเองในอนาคตค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้การเข้าถึงจิตใจลูกนะคะ นั่นก็คือการเลี้ยงดูให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลค่ะ
ซึ่งความมีเหตุผลนะคะ เป็นปัจจัยที่สร้างให้เด็กก้าวไปข้างหน้านะคะ อย่างมั่นใจค่ะ ด้วยพลังใจพลังปัญญาควบคู่กันไปค่ะ
โดยในหนังสือเล่มนี้เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า คนมีเหตุผลมีความหมายต่างจากคนใจดี ต่างจากคนอ่อนหวาน ต่างจากคนมีอารมณ์ขัน หรือแม้แต่คนนุ่มนวล ตรงที่คนมีเหตุผลเป็นคนที่มีองค์รวมของความรู้สึกที่ดี มีความคิดที่ดี มีการตระหนักรู้ถึงเหตุ รู้ถึงผลที่เกิดจากการกระทำ ซึ่งนำไปสู่การพูดดีและการแสดงออกที่ดีค่ะ
และการที่จะสร้างให้ลูกของคุณกลายเป็นคนที่มีเหตุผลได้นั้นนะคะ คนที่ทำหน้าที่ที่เป็นแม่พิมพ์ที่ดีก็คือพ่อแม่นั่นเองค่ะ พ่อแม่คือครูคนแรกของลูก ลูกเรียนรู้การมีเหตุผลจากพ่อแม่ตั้งแต่แรกเกิดด้วยการซึมซับความรู้สึก ความคิดและการกระทำของพ่อแม่ ในระหว่างที่พ่อแม่ใช้เหตุผลกับพวกเขา เพราะในขณะที่พ่อแม่กำลังคิดถึงการใช้เหตุผลกับลูกสมองของพ่อแม่จะหยุดยั้งการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ของตนเองชั่วขณะ เพื่อหันมาพัฒนาการแสดงออกที่ถูกต้องเหมาะสม และมีเหตุผลสอดคล้องกับปัญหาที่ประสบอยู่
ซึ่งกระบวนการการทำงานของสมองในการคิดเหตุผลของพ่อแม่นี้จะเป็นไปอย่างไตร่ตรอง ซึ่งทำให้ฝ่ายรับคือเด็กสามารถรับรู้ความรู้สึกจากการกระทำของพ่อแม่ได้ ก่อให้สมองเด็กรับรู้และสร้างความเป็นคนมีเหตุผลให้เกิดขึ้นกับตัวเด็กนั่นเองค่ะ และในเมื่อลูกของคุณเป็นคนที่เข้าใจและใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตแล้วนะคะ ดิฉันก็เชื่อว่าเขาจะเป็นที่รักของคนรอบข้างได้โดยไม่ยากค่ะ
และเมื่อเขาเติบโตขึ้นนะคะ เขาต้องเข้าไปใช้ชีวิตในสังคมด้วยตัวเองค่ะ ทักษะในการใช้ชีวิตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เราควรจะปลูกฝังค่ะ
โดยในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาได้กำหนดเป้าหมายกว้างๆในการเลี้ยงลูกเอาไว้สามข้อด้วยกันค่ะ
และเป้าหมายที่หนึ่งนะคะ ก็คือการมีสุขภาพที่ดีค่ะ เป้าหมายที่สอง อยู่ร่วมในสังคมได้ และเป้าหมายสุดท้ายค่ะ การมีทักษะชีวิตค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เราไปเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละเป้าหมายในการเลี้ยงลูกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเลี้ยงลูกนั้นควรมีเป้าหมายอยู่ที่การสร้างสรรค์ลูกให้เป็นคนดี ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อโตขึ้น ไม่เป็นภาระพ่อแม่หรือสังคม ไม่ว่าลูกจะมีภาวะปกติหรือพิการมาตั้งแต่กำเนิด ก็ต้องเลี้ยงลูกให้ดูแลตัวเองได้เช่นกัน โดยในเล่มได้แบ่งเป้าหมายในการเลี้ยงดูลูกไว้ด้วยกันสามเป้าหมาย โดยเป้าหมายแรกคือสุขภาพดี โดยเริ่มต้นที่การดูแลเรื่องอาหารที่ดีมีประโยชน์สำหรับเด็ก หรือถ้าเด็กเจ็บป่วยจากโรค พ่อแม่ก็ควรดูแลเรื่องอาหารให้สอดคล้องกับความเจ็บป่วยของลูก เป้าหมายที่สอง อยู่ในสังคมได้ เมื่อเด็กเริ่มโต แน่นอนว่าเขาต้องเรียนรู้การเข้าสังคม การผูกมิตร รวมถึงจิตบริการสังคม เด็กควรเรียนรู้บริบทสังคมภายนอก เพื่อการรู้จักตัวเองและรู้จักผู้อื่น สามารถปรับตัวได้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่วนเป้าหมายสุดท้ายคือ มีทักษะชีวิต การส่งเสริมและให้โอกาสลูกได้พัฒนาทักษะ และความสามารถในการเรียนรู้ตามความถนัดของเด็ก เป็นสิ่งที่พ่อแม่ต้องสนใจ เมื่อพบจุดเด่นนั้น พ่อแม่ต้องส่งเสริมให้เด็กมีโอกาสพัฒนาจุดเด่นของเด็กให้เต็มที่ และเมื่อเราทราบถึงเป้าหมายในการเลี้ยงลูกกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่บรรลุเป้าหมายกันบ้างค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้การปลูกฝังนะคะ และฝึกฝนทักษะในการดำเนินชีวิตให้กับพวกเขากันค่ะ การเรียนมักเป็นสิ่งแรกที่พ่อแม่สนใจ แต่สิ่งที่พ่อแม่ลืมไปก็คือ การสอนทักษะชีวิตให้กับลูก เพื่อให้ลูกดูแลตัวเองได้ ประกอบอาชีพได้ คิดเป็นและสามารถดำเนินชีวิตตนเองให้ก้าวไปได้อย่างราบรื่นโดยทักษะชีวิตพื้นฐานที่ต้องพัฒนาตั้งแต่เยาว์วัยไปจนโต มี ห้า ประการด้วยกันคือ ข้อ หนึ่ง การรู้จักดูแลตนเอง สอง การมีนิสัยรักการเรียนรู้ สาม การรู้จักใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น สี่ การมีสังคม และ ห้า การมีจิตสำนึกที่ดี
มาถึงตรงนี้นะคะเราก็คงไม่สามารถสรุปลงไปได้ค่ะว่าการจะสร้างลูกในอุดมคติของพ่อแม่นั้นจะสามารถทำได้หรือไม่ตรงนี้เราสองคนรวมทั้งผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คงไม่สามารถให้คำตอบกับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้ค่ะ
เพราะหนังสือเล่มนี้นะคะ เปรียบเสมือนโค้ชที่ยืนอยู่ข้างสนามค่ะ เพราะผู้เล่นจริงในสนามการสร้างอนาคตของลูกนะคะ ก็คือพ่อแม่ของพวกเขาค่ะ
และเมื่อใดก็ตามที่ลูกของคุณทำสิ่งผิดพลาดขึ้นนะคะคนแรกที่คุณจะต้องสำรวจนั่นก็คือตัวคุณเองค่ะว่าคุณได้ทำสิ่งผิดพลาดหรือสร้างรอยแผลในใจให้กับลูกหรือไม่ค่ะ
ก็เหมือนอย่างคำกล่าวที่ว่าเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว ส่วนพ่อแม่ก็เปรียบเสมือนจิตรกรที่ช่วยแต่งแต้มสีสันให้ภาพวาดภาพนี้เป็นภาพที่งดงามด้วยมือที่อบอ้อมอารีของคุณค่ะ
และนี่ก็คือสาระดีๆจากโลกหนังสือที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะและวันนี้ค่ะ Read Aloud ก็หมดเวลาลงแล้วเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะพบกับเราสองคนและหนังสือดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ